โพโพโพ
ไม่หรือบอกว่าคนไหนที่ไม่เคยถ่ายกับไบร์ทมาถ่ายกับ
ว่ามีแต่คนมอง
อะไร
ต้องเล่นมาทั้งเทปแล้วขนาดนั้น เนาะมันต้องหนีอย่างนี้ ไหนใกล้หมอตั้งเป็นอย่างนี้
ไม่มองไม่มองเลย ไม่มองด้วย
ไว้มองให้ด้วยด้วยลูก
อ้าวแฟนคลับใหม่นี่ลูกสาวมาเลยค่ะ
ทำไมต้องห้อยอ่ะ
ไปเรียนหนังสือไง
ก่อนกลับบ้านมาทำหายประจำ
เฮ้ยนี่เรียนหนังสือต้องห้อยด้วยเหรอ
ใช่
บางโรงเรียนไง
เหรอ อ้าวมันต้องแบบว่าติดหน้าอกไม่ใช่เหรอ
ไม่มีหน้าอก
หน้าอกมันก็มี
ห้อย
ฟ้าไม่มีหน้าอกนะไปนะ
ยังกับบัตรสอบเลย
หนูเด็กป .6 นะคะฝั่งนี้หนูเพิ่งอยู่ป .6 นะคะพี่ไบร์ทอย่าดูที่ความสูง ถ้าพูดงี้พี่ไบร์ทเจ็บ
ไม่ใช่เรื่องนี้หมดแล้ว ลาจ๋า
สวัสดีจ้า
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่รบบัตรทั้งหมดอย่างนี้
สนุก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะพี่รั
ขอบคุณนะคะ
ทำไมหน้าหนูเพิ่งตื่น
อ๋ออันนี้คนที่พาเข้าเหรอ
ไม่เป็นญาติเป็นญาติขอบัตรในนามญาติ
เป็นญาติพี่รัฐทันทีเลยเมื่อวาน
เขาก็ไม่รู้
ทำไมอ่ะ
เขาก็รู้
ญาติไปทำไมไม่เข้าไป
ไม่มีใครมา ชวนเพื่อนเพื่อนไม่มา
อ้าวทำไมอ่ะ
ตอนหลังก็บอกพวกพี่พี่ได้สิทธิ์ญาติไปเอา
แล้วก็เลยไม่มีคนมาถ่ายรูปด้วยเห็นปะคนอื่นเขามีคนมาถ่ายรูป
ไปเลยรอบซ้อมอีก
ไม่ซีเรียสไม่เครียด
มันไม่เคยเครียดเลย
ซ้อมใหญ่ซ้อมใหญ่คือวันที่24พร้อมเสด็จ วันที่24อ่ะ รอบเสด็จ
จะอยู่กับพี่ปอ
เก่งตาย
ไม่ต้องเกรงเอาธรรมชาติออกไปนั่นแหละเล่นไปตามปกติ แต่เวลายืนอย่าเผลอพุงออกแล้วกันชุดนั้นนะพุงออกแบบอย่างนี้เลยอ่ะ เออชุดสุดท้ายอ่ะ
ตึงไป
ไปต้องคุณแมวนะ
ตึง
เป็นลูกเป็นลูกเลย
ตึงไปไหน
พี่ถ่ายรูปมาตั้งเยอะพี่ลงไม่ได้เพราะพุงออกพี่
อะไรคือเป็นลูกอะ
ไม่เห็น
พุงเหรอ
ไม่เห็นยังอ่ะ
บ้าไปกันหลังตึงไง
เออ นั่นแหละ ยืนแบบนั้นแหละ
อะไรมันขาวกัน
เอาให้มันดูมันได้รู้คือออกจริง
ไปพูดใหม่อีกรอบหนึ่ง
ไบร์ทแล้วเมื่อวานเนี่ยไบร์ทได้ใส่บ็อกเซอร์ไหม
ใช่
เอออย่าลืมพกมาได้วันจริง เดี๋ยวไปแก้ให้เขาเห็นอยู่
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนลองเสื้อ
เออ
แก้ทั้งตัวเลย
ใช่ไม่ได้ไงเขา
แก้หมดเลยเหรอ
ไม่ใช่มันต้องมันเปลี่ยน
เย็นไหม
ต้องมีบ็อกเซอร์
เย็นปะเย็นไหม เย็นมากเลยอะ
แล้วคือเสื้อมันต้อง ถอดเสื้อก่อนแล้วถอดกางเกงก่อนจะใส่ได้อะ
ใช่
เสื้อเนี่ย
พี่ก๊อฟบอกพี่มาบอกว่าให้บอกไบร์ทยืนบ็อกเซอร์เวลาเล่นเลย
ไม่ต้องอายหรอก
ไม่อายอยู่แล้ว
ความอายไม่เคยมีหรอกบ้าน
เดี๋ยวระวังโดนแม็กเมย์นะ
ไม่มีอะไรเนี่ยไม่มีอะไร
ถ่ายไว้ มีคนถ่ายเก็บไว้
ไม่ชอบว่าไม่ชอบ
ขอให้พนักงานด้วยกันเนี่ย
เอาเลย
เฮ้ย
เอาใหม่ดิถ่ายไม่ทัน
จอย ไปบอกว่าอะไรปะ มายืนข้างพี่ปอเดี๋ยวพี่ปอพูดเยอะพี่ปอยหันมา หนูไม่ได้สอน
เออพูดเยอะ
อ้าว
เออ
ตอนนี้เลย
พี่ปอ น้องชม เห็นไหมดูดิ
พูดเยอะไงจะได้คลื้นเครงเออ
นะ ถ้าพี่ไม่อยู่
ไบร์ทก็พูดสิ
พี่ทิพย์ไม่อยู่ไงพี่ก็เลยนั่ง
ไปเปลี่ยนฟันตอนยัง
อะไรนะ
ไปเปลี่ยนฟันยัง
เพิ่งเปลี่ยนเมื่อวาน
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวรอแล้วเมษานู่นใจเย็น
แน่นไหม
พี่วัน
จ้า
เท่าไหร่นะ
หัวเราะ
เอาไปแล้ว
เมษาเหรอ
พี่วันหัวเราะ
สวัสดีครับ ครับ
ทำไมเรามองกล้องทีไร เบอร์ทุกที
นะจริงๆนะ อย่าถ่ายคนอื่นชัดๆมองเราที่หลับตาทุกที
เออ เวลาพอน้องมานะเบอร์ก็มีหลับตาก็มี
ไม่เขากดแล้วเขาดูรูปสวยๆไง
ดีมาก เออ ดีแม่เสริมฟัน
นี่หมื่นห้าเลยนะค่าชาวไบค์อ่ะ
ต้อง แจ็คไปดีก่อน
อะไรนะ
ไม่ถ้าไบร์ทแต่งมาอย่างนี้ทุกวันดีมากเลย
โอ้หมดตัวพอดีเสื้อที่บ้าน
หมดตัว
ยังไม่หมดที่พี่ซื้อให้ยังไม่เห็นใส่
เออ
ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
หมดตัวเหรอหมดเสื้อจะหมดแล้วอ่ะได้ยินไหมอ่ะเสื้อจะหมดแล้วอ่ะ
หมด
ส่วนใหญ่มันไม่มีอย่างนี้ไงมันจะเป็นแบบ
เออเสื้ออย่างนี้มันไม่มีแล้ว
ยืดยืดไง
ซื้อแจ็คเก็ตนะพี่ซื้อแจ็คเก็ตนะ
เอาเหรอเสื้อแจ็คเก็ตเหรอ
แจ็คเก็ต
ตัวไหนอ่ะ
สีน้ำตาล
น้องไม่รู้หรอก
ไม่รู้ ซักหมดยัง เอาออกจากถุงก่อนเลย ใช่ซักหมด
ถ้าเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดจะให้ไบร์ทใส่ต้องซื้อวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไบร์ทใส่ให้เลย
เออ
เดี๋ยวจำซื้อมานะซื้อมาตอนเนี้ย
ได้ได้
ถ้าเก่าๆอ่ะจำไม่ได้
เดี๋ยวนี้จะเป็นอย่างนี้
ฮะ ใครนอน3 ชั่วโมง
อ๋อเมื่อคืนนอนดึกแล้วไปงานแต่งงานเช้า
ไม่เห็นเหรอเขาสวยไปงานแต่งงานมา
อ๋อ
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 ดูเดี๋ยวหัวจะเปล่า แล้วเมื่อไหร่จะได้ตัดผมอะคะ
เฮ้ย
เมื่อไหร่จะได้ตัดผมคะ
พิษมาข้างนี้ก็ได้
อะไรฉันจะได้ตัดผม
มายังอ่ะ
อยากตัดไหม ละครยังไม่ปิดกล้องเหรอ
ครับ
นี่ตรงไหนอะไม่เห็นเลย
ไว้ว่างตั้ง3 วัน
นะ
ว่างตั้ง3 วัน
แล้วถ้าเราจะไปสยามนี่ไปได้ไหม
ได้นั่
ก็นั่งรถไฟฟ้าไปดิ
ปกติใช่ไหม
งรถไฟฟ้าไปสบายดิ
ไม่เอา
จะขับรถไป
ฮะ
ขับรถไปได้ใช่ไหมพี่แต้มบอกมันดิขับรถไปยังไง
เข้าไม่ได้
สบาย
ขับรถไปก็ได้
ไปจะไปตัดผม
ไปขับรถไปก็ได้
โอ้ไม่เอาแล้วไม่เป็นเลยนะ
โอ้ยเรื่องมากจริง
เดี๋ยว
ไม่ได้ช่าง
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ รถเข้าไม่ได้
รถมันเข้าไม่ได้ ต้องนั่งรถไฟฟ้าไป
ไม่งั้นมันก็อีกนานนะบาย
ไปก็ไปตัดเจ้าอื่นนี่ชาลาชนเดอะมอลล์บางกะปิก็มี
อีกนานอ่ะ
เดี๋ยวไม่เก่งเหมือนคนนั้นอีก
โอ้เขามีช่างเก่งทุกร้านแหละ
ก็โทรไปตามสิพี่ขอช่างคนนั้นมาสาขานี้หน่อย
มันจะเอาช่างประจำ ไปตามมาตัดที่บ้านเลยก็ได้เอาโอ้โห
เอาประจำสาขานั้นเถอะ
โอ้
ก็ลองมาตัดดู
พอหันมาปุ๊บ
หลายๆร้านก็ได้รู้
เออไปสาขาอื่นมันก็ได้แต่ร้านเดิมอ่ะ
หลับตาเลย
ไม่แต่ว่าคือร้านเดิมก็ร้านเดิมแบบเป็นช่างก็ได้
อะไรขับรถไปไม่ได้อีก
กลับได้แต่มันเข้าไม่ได้ แยกราชประสงค์ก็ปิดแยกมาบุญครองก็ปิด
รถมันติด
รถไฟฟ้าไปได้
แยกอโศกก็ปิดไปจะไปแค่
นั่งรถไฟ
เดินเนาะเออหาตรงที่ต่อรถไฟฟ้าใกล้ๆก็ได้
ปกติว่าจะขับทางไอ้เลียบด่วนนะ
ขับแต่เรียบด่วนนั่นแหละ
เอาจะต้นเกษตร
เลี้ยวขวาแยกเอกมัย
เอ้าเฮ้ยสวัสดีครับ
แล้วก็มันจะมีป้ายเขียนว่าราชประสงค์
ไปตั้งต้นเกษตรตลอดอ่ะ
แต่ราชประสงค์แล้วไปเข้าไม่ได้ ไม่ได้ นี่เอารถไปจอด
ใช่โรงพยาบาลอ่ะ พญาไทอะไรนั่น
เออก็เอารถไปจอดที่พญาไทก็ได้
เดี๋ยวไปแล้ว
เอ้า จะรีบไปไหนแล้ว อย่าเพิ่งรีบ
กี่โมงแล้ว
บ่าย 3
วันนี้ก็ดึกใช่ไหม วันนี้ก็ดึก
ดึกเหมือนเคย
เออลองถ่ายใกล้ๆบ้าง
ไว้เดินมาใกล้ๆหน่อยไว้
ตามไปแล้วนะ
เดินมาใกล้ๆหน่อย แสงไปพอดี
ไปแล้วนะ
ไปไปเร็วจังอ่ะ
น้องเขื่อนนี่น้องเขื่อน
จะรีบไปไหนอะ
ไว้
เขามาซ้อมเต้นอยู่นี่พี่ซ้อมเต้น ไอ้วงทีทูวันก็มาซ้อมเต้นที่นี่
เหรอ
วันนั้นก็มา
ไว้ เวลาร้องนี่ร้องสดไหม
น้องสด
ก็คือน้องสดปะ
สด
พี่ว่าเหมือนพี่ตาไม่เลย
ไม่สดหรอ
ไหวอะไร
ไม่รู้เลย
ลิตา
จริงเหรอ
พี่ฟังเมื่อวาน
ไหว้ค้างคนถามว่าแบบซิงค์ไหม
ก็ลิตา พี่ก็ดูไม่ไลฟ์สดไลฟ์สด
อยากร้อง
ร้อง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
จักร
ดีแหละ
ไม่เป็นไร
จี
ไม่เป็นไรเผื่อไบใหญ่ใช้ได้
อุ้ยแต่
จะกระจีเหงือก ไปแล้วนะไปแล้วนะเจอกันจ้า สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ใครยังไม่มีใครส่งข้าวไว้นี่ไงไว้บอกไปแล้วไปแล้ว
ครับผมครับ
รอให้เนถือไปเหรอ
ฉันก็บอกก็ฉันบอกแล้วว่ากอด
ไปแล้วไปแล้วนะ
ไม่เดี๋ยวน้องไม่มีข้าวเหรอ
ไปฉันออกมาด้วยนะ
อะไรนะ
ไม่มี
ได้
จะให้เนถือไปเหรอไปรอแป๊บนึงข้าว
ขอรูปเมื่อคืนหน่อยหนึ่งดิไม่รู้คุณออก
รูปไหน
เชิญครับเชิญครับ
เมื่อคืน
อ๋อรูปเห็นพุงเหรอเออเดี๋ยวส่งให้
เอ้า
อ๋อดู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 อ่ะดูเลย
จะมาหีเหงือกวะ
แบบนี้เลยแหละ
ไม่อยากสูงไหม
มา